เฮ้ยได้ไวเอ้ย
มาแล้ว
เอาว่า
ได้ทุนคืนแล้ว
โอเคสวัสดีครับมาพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมตลาดน้ำกันนะ ตอนเนี้ยคือแบบ อยากจะมาลองทุนน้อยๆดูคือทุน300บาทนะแล้วก็จะมาลองซื้อฟีเจอร์นะซื้อแบบทีเดียวเลยแบบถูกสุดอะฟีเจอร์300นะเรามาลองกันเลยดีกว่า ครับก็ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า MPM Bet นะฮะ
ก็วันนี้เป็นไงก็ซื้อฟีเจอร์เนาะอย่างเดียวเลย
ครับมาเริ่มกันครับ มาดูกันนะครับ ว่าจะหมู่หรือจะจ่านะครับมาครับ มาครับ
สวยงาม
โอ้ได้อีกครับโอ้ได้อีกครับ
เปิดมาก็สวยเลยอ่ะ
เยี่ยมยอดเดี๋ยวเพิ่งสั่นโอ้โหสั่นแล้ว
โอเคไปต่อ
โอเค สั่นอีกแล้ว
เจ้าเข้าเปล่า
เจ้าเข้า โอเคมาอีกไหม ไม่มา
ไปดิ ไปอีก
สอบฤาษีใช่ไหมเนี่ย
เออตัวเอง เล่นไปแล้ว
อ่านได้ไปแล้วเหรอ ไม่มาเลย
โอ้แปด
เอาหน่อยดิ
งง
โอเคขอข้าวหมูกระทะหน่อยดี
สบรสีอีกแล้วอ่ะ
F A เงียบครับ
โอ้โห
เงียบครับ
ฟีเจอร์แรกเรา เกลือปะเนี่ย
เจอไหมครับเนี่ย โอ้ยเงียบปิด ได้อยู่
ขออย่างน้อยขอทุนคืนก่อน นิดนึงอีกนิดนึง
ทุน300นะเพื่อนๆ
เพื่อนเพื่อน เพื่อน
เฮ้ยได้ไวเอ้ย
มาแล้ว
เอาว่า
ได้ทุนคืนแล้ว
โอเค
กำไรนิดนึง
ต่อ
ไปต่ออีก
อีกทีนึงได้อีกทีนึง มาอีกทีนึงไหมโอเคสั่นโอ้ยดูดิ
สวย
เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ392 บาท กำไรก็300แล้วนะตอนนี้ โอ้ย
พอใจยัง
พอใจแล้ว แต่ตอนนี้เรามาซื้อที่เดียว
ก็ ครับ
ซื้อที่เดียวแล้วก็กำไรก็ออกเลยนะ ได้หมูกระทะนะครับก็ ฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนไว้ด้วยนะครับครับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆก็ติดตามเอาไว้นะฮะมีเทคนิคดีๆก็จะมาอัพคลิปบ่อยๆนะครับครับก็เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย